แต่ถ้าจิตมีอย่างเดียวคือหลงนะ มองความเกิดดับไม่ออกอ่ะ มันมีแต่หลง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 อย่างนั้นทั้งวันทั้งคืนตั้งแต่ตื่นจนหลับตั้งแต่เกิดจนตาย งั้นมันจะไม่มีทางเห็นเลยว่าจิตขณะนี้หลงอยู่ เพราะฉะนั้นการที่เราฝึกจิตให้ตั้งมั่นขึ้นมานะคล้ายๆเราตัดตอนชีวิตเราให้ขาดแล้ว ชีวิตที่มีแต่ความหลงนะได้ขาดสะบั้นออกไปช่วงหนึ่งแล้วนะ แล้วพอมันหลงใหม่เนี่ยเราจะรู้สึกเลยเฮ้ยตรงนี้มันไม่เหมือนเมื่อกี้ละ เมื่อกี้มันรู้มันตื่นมันเบิกบานมันผ่องใส ตอนนี้มัน เศร้าหมองมันหลงนะมันเพ้อมันฝันไป เนี่ยมันแยกออกจากกันได้ เนี่ยพระปัญจวัคคีย์ท่านก็ดูวิญญาณเที่ยงหรือไม่เที่ยงวิญญาณไม่เที่ยง วิญญาณที่ไปรับรู้ทางตาคือจิตที่เกิดทางตาก็ไม่เที่ยงจิตที่เกิดทางหูก็ไม่เที่ยงจิตที่เกิดทางจมูกทางลิ้นทางกายก็ไม่เที่ยงจิตที่เกิดทางใจก็ไม่เที่ยง